สวัสดีครับ ก็มีเพื่อนๆเราถามมานะครับ อันนี้ผมก็ทำมาให้ดูแล้วเนาะ เพื่อนๆเขาสงสัยว่าหน้าโฮมนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นได้ไหมนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะบอกว่ามันทำได้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องลง Plugins เสริมนะครับ ซึ่งเอ่อก็เป็นตัวที่มีทั้งเสียตังค์กับไม่เสียตังค์นะครับ ไม่ไม่เสียตังค์เนี่ยก็คือใช้ได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเสียตังค์เนี่ยมันก็จะช่วยให้ เอ่อหน้าตาเว็บดูดีขึ้น <laughs> นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อันนี้ผมก็ทำเป็น เอ่อ เอ่อ อันเล็กๆน้อยๆนะครับ มาให้ดูนะครับ ก็จะมีสไลด์เนาะ ใส่ ใส่ได้นะครับ เป็นสไลด์แบบนี้นะครับ สามารถทำได้ ปกติเขาก็จะสไลด์เองนะครับ ไม่ต้องไปกดก็สไลด์เนาะ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนนี้นะครับ ก็เป็นตัวสินค้านะครับ อันนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่ามาจากหมวดหมู่ไหน ใส่กี่แถว ใส่กี่คอลัมน์นะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้อีกสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของบล็อกนะครับ ซึ่งเราก็ดึงมาใช้งานได้เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในส่วนของ Plugins ที่จำเป็นจะต้องใช้จะใช้ตัวไหนบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับ เอ่อ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ Plugins กันก่อนนะครับ Plugins ที่เราจะใช้งานนะครับ ก็จะเป็นตัวของ เอ่อ ตัวของ Elementor นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ก็จะมี Elementor กับ Elementor Pro นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้อัปเดต ตัวนี้จะเสียตังค์นะครับ ในกรณีถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆจะซื้อนะครับ เขาก็จะมีเก็บตังค์แบบการใช้งานของ Plugins นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถใช้ได้หลายไซส์ แต่ว่าตามข้อตกลงที่ซื้อกันจริงๆ คือหนึ่งไซส์นะครับ อ่ะ โอเค ตัวนี้ก็เป็น Elementor Pro นะครับ ก็จะมีสองตัวนะครับ Elementor กับ Elementor Pro นะครับ สำหรับตัวโปรแกรมเดี๋ยวตัวนี้ดาวน์โหลดได้จากตัวของ WordPress เองเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมมี มี เอ่อ ไปหามาให้ลองใช้นะครับ ก็เดี๋ยวไปลองใช้กันดู แต่ว่ามันจะอัปเดตไม่ได้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ปิดไปก่อนนะครับ หลังจากที่เราติดทำการติดตั้งตัว Elementor กับ Elementor Pro แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือหน้าเว็บที่ผมใช้งานเนาะ ตัวนี้จะเป็นหน้า Home นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมสร้างหน้าขึ้นมาใหม่อีกหน้าหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ปิดไปก่อน ก็เราไปที่เพจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราทำการ add new page ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ สร้างมานะครับ ก็ตั้งชื่อเพจ อันนี้เป็นทดลองก่อนนะครับ เป็น test page แบบนี้นะครับ ก็กด publish ไปเลยนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเราลองดูหน้าเพจของเรานะครับ เขาก็จะเป็นแบบเดิมนะครับ เป็นรูปแบบเดิมมีแบบนี้ มีตัวตัว picture นะครับมาให้อันนึง แล้วก็มี sidebar มาให้นะครับ แต่ว่าถ้าดูอันใหม่แล้วเนี่ยก็คือจะไม่มีข้างบนเนาะ แล้วก็จาก sidebar ข้างๆก็ไม่มีนะครับ วิธีการนะครับก็ให้เราไปเลือกตรงนี้นะครับ ตรง template นะครับ เลือกเป็น Elementor Full Width นะครับ หรือว่าเป็น Full Width ก็ได้นะครับ เลือกเป็น Elementor Full Width ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ Publish ไปหนึ่งทีนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ จากนั้นนะครับพอเขาทำการเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำในส่วนของหน้าหน้าของเรากันดูนะครับ อย่างแรกนะครับ พอเขาเข้ามาหน้านี้ปกติแล้วนะครับ เวลาที่เราลงตัว plugin Elementor ไปนะครับ เขาก็จะมีตัวปุ่มขึ้นมาเนาะ ก็กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นนิดเดียวนะครับที่ผมมาแนะนำตัว Elementor นะครับ เพราะว่าเออจริงๆแล้วเขาสามารถทำได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ เขาก็จะขึ้นหน้าว่างๆมานะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปเป็นขั้นตอนนะครับ เพื่อนๆจะได้ทำตามไปได้ด้วยกันเนาะ ถ้าของใครมีหลายหมวดหมู่นะครับ ก็สามารถตรงส่วนสินค้านะครับ ก็สามารถเลือกมาแสดงแค่เฉพาะหมวดหมู่นั้นๆก็ได้นะครับอ่ะก็ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้จะสังเกตว่านะครับ อันนี้ปิดไปก่อนเนาะ อันนี้จะสังเกตว่านะครับ เขาจะมี header มาให้เราเนาะ แล้วก็จะมีตัวส่วนของเนื้อหานะครับสำหรับ footer ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ เวลาที่เราจะสร้างนะครับ เราก็แค่อ่ะเดี๋ยวมาดูแค่กดตรงนี้นะครับ add new section หรือว่าตรงนี้จะเป็น template นะครับอ่ะลองกด template ดูก่อนก็ได้นะครับ template เนี่ยเขาก็จะมีตัวฟรีกับตัวเสียตังค์เหมือนกันนะครับ ตัวฟรีก็มีนะครับที่ผมเคยใช้สอนอยู่ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์ผมก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวฟรีนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันไหนที่มันเป็นโปรนะครับ เราใช้ไม่ได้นะครับ นี่เป็นเหมือนกับพวกร้านอาหารอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเลือกอันไหนดีอ่ะอันนี้สมมุติว่าผมเลือกอันนี้แล้วกันนะครับ ก็กด insert ไปเลยนะครับอ่ะเรียบร้อยครับ เขาก็จะดึงมาให้แล้วแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้เว็บแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าต้องการส่วนไหนเพิ่มนะครับ เราก็แค่เอาไปใส่เพิ่มเองนะครับ ก็ใส่ตรงนี้อ่ะสมมติว่าเดี๋ยวดึงมาให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับเมื่อกี้คืออันนี้เนาะ แล้วก็อันไหนที่มันเป็นโปรเราใช้ไม่ได้นะครับ เป็นโปรใช้ไม่ได้ ถ้าอยากใช้เดี๋ยวซื้อนะครับ อ่า โอเค อันนี้ผมสนใจอันนี้เนาะ ผมก็ลองกดดูก่อนก็ได้นะครับ เขาก็จะ preview ให้เราดูนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ Design your WordPress อะไรแบบพวกนี้นะครับ แล้วก็มีอันนู้นอันนี้ มีภาพมีอะไรมานะครับ ถ้าสมมุติว่าถูกใจรูปแบบนี้เนาะ เราก็กด insert ไปเลยนะครับ ตึ้ง มาแล้วนะครับเขาก็จะขึ้นต่อกันมาเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ สมมติว่าเราแบบเฮ้ยอันนี้โอเคแล้วนะครับมีวูดบูดวิ่งวิ่งแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วเราก็สามารถมาดูแต่ละตัวได้นะครับว่าเขามีการจัดการว่ามันการใช้งานยังไงเนาะ เนี่ย ตัวนี้นะครับลองดูนะครับ background มันอยู่กับที่นะครับถ้าเราสงสัยว่าเขาทำไงนะครับก็แค่ edit นะครับคลิกขวาแล้วก็ edit section นะครับ เขาก็จะบอกว่า content เป็นบล็อกนะความกว้างเท่านั้นเท่านี้ แล้วก็ไปดูที่สไตล์นะครับก็จะมี background อยู่นะครับ image นะครับ image เป็น นี้เป็น full เป็น fix นะครับ attach เป็น fix เป็น fix ก็คือเวลาเลื่อนมันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ parallax แบบเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ นะครับโอเคถ้าสมมุติว่าเราเราชอบแบบนี้แล้วกดลองกด อัปเดตดูนะครับแล้วเราก็เขาจะมี preview ให้ตรงนี้นะครับ อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ preview ไป preview ดูนะครับกดไปเลยตึ้ง หน้าเว็บของเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถเอามาแต่งอื่นๆได้ต่อนะครับซึ่ง แน่นอนครับแบบนี้มัน มันทำได้อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาทำแบบว่าที่ต้องมานั่งทำเองกันดูนะครับซึ่ง <laughs> อันนี้ก็สวยดี <laughs> แต่ว่าจะให้ทำแบบนี้นะครับ จะสวยลดลงมาหน่อยแต่ว่าจะเลือกได้นะครับว่าเราต้องการอะไรตรงไหนบ้างอ้าวมาดูกัน ตัวนี้เป็นอ๋อตัวนี้เป็นหน้าที่เปิดไว้อ่าไม่ได้ใช้งานก็ปิดไปนะครับตัวนี้เป็นที่เราดึง template มานะครับก็ผมว่าของฟรีก็โอเคนะ อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกันนะครับหรือว่าวิธีการแก้ไขตัวของตัว Elementor กันนะครับ ลองดู History มีอะไรมั่ง เริ่มไปตรงนี้เลยนะครับ เริ่มมาตรง Edit Starter เลยนะครับก็จะได้ไม่ต้องลบทีละอันเนาะ อ่ะตรงนี้นะครับเรามาล่าเอามา สร้างของเรากันเลยนะครับอย่างแรกก็เมื่อกี้มีอะไรนะมี slider เนาะ ก็ drag ไปก็กดบวกนะครับแล้วก็กดตัวนี้นะครับ เขาก็จะมี โอ้มันอยู่ข้างบนไม่เป็นไรเพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็มาทำการใส่ตัว slider ก็ได้นะครับ แบบไหนดีนะ อะลองทำแบบนี้ดูก่อนนะครับเพราะว่าจะได้ทำเป็นเนาะ เพิ่มอีกอันหนึ่งแล้วกันจะได้เห็นชัดๆก็คือตรงส่วนนี้นะครับ กด edit section นะครับเสร็จแล้วเนี่ยสไตล์เนี่ยเราเลือกเป็น เมื่อกี้เนี่ยผมเป็น image slider เนาะแต่ว่าถ้าเราจะใส่ background นะครับเราก็มาเลือกตรงนี้ได้เนาะเนี่ยคลิกขวาตรงนี้นะครับแล้วก็ edit section นะครับ เขาก็จะบอกว่าตรงนี้เป็น section ส่วนของ layout นะถ้าใส่ก็ มันจะเป็น background ของส่วน layout นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่อะไรนะสไลด์เนาะ เนี่ยใส่สไลด์นะครับ ก็ลากเข้ามาแปะแบบนี้นะครับ เขาก็จะมีบอกนะครับว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ มีขึ้นมา สาม อัน ต้องการใส่เพิ่มก็กด add item ไปนะครับ height ก็คือ สี่ร้อย เนาะ เดี๋ยวเรามาดู slide option กันหน่อย อ๋อ อันนี้ navigation arrow and dot นะครับ หรือว่าเลือกเป็น dot อย่างเดียวก็ได้นะครับ dot อย่างเดียวก็คืออันนี้ arrow and dot ก็คือมีข้างๆด้วย ก็ตรงนี้ด้วยนะครับ auto play ไหม auto play นะครับ speed ก็คือ ห้าพัน ก็คือ ห้า วิเนาะ ผมเลือกแค่สัก สาม วิแล้วกันเนาะ สามพัน นะครับ Infinity Loop แน่นอนครับ Transition ก็คือเป็นสไลด์เนาะ มีสไลด์กับ fade นะครับ สองอย่างสามารถใส่ได้ เอ่อ ตรงนี้ลองตั้งค่าดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของสไลด์เนี่ยเดี๋ยวเรามาแก้กันนะครับ อยากแก้ก็กดตรงนี้นะครับ background เป็นสีม่วงๆนะครับ ถ้าไม่อยากได้ก็ผมเตรียมภาพไปแล้วเนาะ โอ้มันอัปโหลดภาพมาให้ด้วยนะครับ ภาพผมก็ใส่อันนี้ไปนะครับ มากด insert media นะครับ เขาก็จะเป็นภาพแบบนี้มานะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครบ สาม อันก่อนเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่จะเลือกนะครับ อันนี้เป็นวิธีใช้งานให้ดูเนาะว่าแต่ละอันมันใช้งานประมาณไหนนะครับ จริงๆนะผมว่าตัวเทมเพลตเนี่ยช่วยเราได้เยอะนะครับ แล้วก็ช่วยให้ประหยัดเวลาได้เวลาทำเว็บนะครับ อ่ะได้แล้วนะครับ เป็นแบบนี้ เรียบร้อยสำหรับ สาม สไลด์นะครับ ไหนลองอัปเดตดูสิ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมกดอัปเดตนะครับ ไม่งั้นก็ไม่เปลี่ยนให้นะครับ อ่ะเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นบล็อกอยู่เห็นไหมครับ ก็คือว่ามันจะไม่เต็มเนาะ มันจะไม่เต็มข้างๆนะครับ มันก็จะมีเหลือเหลือแถบอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็จะตรงๆกับตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นมันเป็นบล็อกนะครับ บล็อกสี่เหลี่ยมตรงนี้ เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน จะสังเกตว่าข้างบนนี้เขาเขาไปแทรกอยู่ข้างใต้เมนูนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีวิธีแก้นะครับ แทรกอยู่ข้างใต้เมนูนะครับ เราก็ ใส่ตัวนี้นะครับ เป็นตัวคั่น divider นะครับ ใส่ตัวนี้ได้นะครับ แล้วเราก็บอกว่าสไตล์เป็นแบบไหน เป็น เอ่อ เป็นศูนย์เลยได้ไหม color ก็คือใส่สีขาวไปแล้วกันนะครับ จะได้มองไม่เห็น ที่จริงมันจะมี space อยู่อีกอันหนึ่งนะครับ เนี่ย spacer ใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ ใส่ตัวนี้ก็ได้ โอ้โห มาสองอันเลยอันไหนไม่รู้เลยเนี่ย กดไม่เอา ไม่เอาก็ลบ ลบทิ้งไปนะ ไม่ซีเรียส ลองคลิกดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็น device อ่ะ ยังอยู่นะครับ กด delete ไปนะครับ บางทีทำก็ต้องลองนะครับ แบบนี้นะครับ กด space ใส่ไปเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าจะให้ space เท่าไหร่ สมมติว่าผมบอก ห้าสิบ ก็ได้นะครับ เราสามารถปรับลากแบบนี้ได้เลยเนาะ พอได้แล้วนะครับ เซฟแล้วเดี๋ยวเรามาลอง อันนี้ดูนะครับ ว่าไอ้ตรงที่ส่วนที่มันค้างอยู่อ่ะออกมาแล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับออกมาแล้วเห็นไหมก็จะมีแถบข้างบนอยู่หน่อยนึง ถ้าสมมุติว่าอยากให้มันแบบ ไม่มีแถบข้างบนเลยนะ ก็ต้องมาปรับดูนะครับ ว่ามันจะอยู่สัก สิบ พิกเซลแล้วกัน สี่สิบ นะครับ ลองอัปเดตดูนะครับ คลิปนี้ยาวนิดนึงเนาะ แต่ว่าน่าจะใช้งานกันได้นะครับ เพื่อนๆ ถ้าดูไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ แบบว่าวันไหนจะใช้งานค่อยมาดูก็ได้นะ เพราะว่าผมว่าบางทีอันที่ผมสอนไปเนี่ย บางทีเว็บเว็บหนึ่งอาจจะไม่ได้ใส่ถึงขนาดนี้อะไรเงี้ย ลอง refresh ดู อ่ะ นิดเดียวนะครับ อีกสักสามพิกเซล สองพิกเซล สามพิกเซล น่าจะเสร็จนะครับ อ่ะ แต่ว่าเราอยากได้มันกว้างๆ จะทำยังไงนะครับ อยากให้มันกว้างๆนะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ข้างในนะครับ วิธีการดูก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยขอบครับตัว section เนี่ยมันจะอยู่ข้างนอกนะครับ ถ้า content width ความกว้างเนี่ยมันเลือกเป็นบล็อกอยู่นะครับ มันก็จะเป็นแบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราเลือกให้มันเป็น full width นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็กด on นะครับ ไปลองอัปเดตดูนะครับ มาดูหน้าของเรานะครับ เออ นี่เขาก็อัปเดตอัตโนมัติให้เรานะครับ เนี่ยมันก็ยังเกือบเต็มนะครับ ยังมีขอบอยู่หน่อยนึงนะครับ วิธีการทำให้ขอบข้างๆมันหายไปนะครับ ก็ เรามาเลือกตรงนี้นะครับ ในกรณีของกรอบนะครับ ก็เลือกเป็น column gap เป็น no gap นะครับ เขาก็จะเต็มแล้วนะครับ กดอัปเดตไป ก็มาดูนะครับว่าขอบข้างๆจะหายไปไหมนะครับ อันนู้นอัปเดตแล้วอันนี้ก็อัปเดตตามนะครับ อ่ะก็จะเต็มแล้วนะครับ ขอบข้างๆก็จะหายไปเนาะ ตัวหนังสือพวกนี้นะครับ เราก็สามารถแก้ไขได้ก็ส่วนของสไลด์นะครับ จะแก้ส่วนไหนก็ไป edit widget นะครับ คลิกขวาแล้วก็ไป edit widget เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นส่วนของสไลด์เนาะ จากนั้นนะครับเราก็จะมา เอาสินค้ามาใส่เลยนะ ง่ายดี <laughs> ดังนั้นนะเราก็เดี๋ยวผมเพิ่ม อีกสักอันหนึ่งก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะติดติดกันเนาะ เราก็จะใส่ตัว header นะครับ นี่ลากมาใส่แบบนี้นะครับ เวลาแก้ก็แก้ตรงนี้นะครับ นะครับ แก้สีไปที่สไตล์นะครับ แล้วก็ text color เลือกเป็นตัว ผมชอบสีนี้แล้วกันเนาะ สีนี้แล้วกัน อ่า โอเค ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือก content นะครับ สามารถใส่ลิงก์ได้นะครับ font size ใส่ได้นะครับ ให้ จัดกลางจัดซ้ายจัดขวาสามารถจัดได้เลยนะครับ เวลาถ้าสมมติว่าจะมาดูพวกฟอนต์นะครับ ก็ไปเลือกที่สไตล์อีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็ตัว typography นะครับ ตรงนี้ผมเลือกเป็นภาษาไทยจะมีอยู่นะครับ แต่ว่าที่จะใช้แล้วฟอนต์มันสวยก็คือตัวนี้ อาทิติ เนี่ยครับเขาก็จะเป็นฟอนต์แบบนี้ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะ ตัวพร้อมนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ได้นะครับ เราก็มาปรับตัวน้ำหนักกันดูนะครับ weight ก็คือตรงนี้เนาะใส่สักสี่ร้อยนะครับ มันก็จะผอมๆไปเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนต่อไปที่เราจะใส่ก็คือเป็น Product เนาะ ใส่ไปที่ Pro นะครับโพสสไลด์ใส่ได้ สไลด์ที่ต้องให้ลง Pro ด้วยเพราะว่ามันสไลด์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ Animate อะไรพวกนี้ก็ใส่ได้นะครับ Image Carousel ก็ได้นะ สามารถใส่ได้เหมือนกันที่มันหมุนๆไปเลื่อนๆไปเลื่อนๆมานะครับ woocommerce นะครับ ตัว Product นะครับ ก็ลากมาใส่ ตรงนี้เขาก็จะดึงสินค้ามาให้เรานะครับ ตรงนี้คอลัมน์นะครับก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เราบอกว่าเป็นห้าละกัน ภาพมันก็จะเล็กไปหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าก็จะได้แสดงสินค้าได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ row ก็สักสองแถวนะครับ ก็คือ สิบ ชิ้นเนาะ ให้มีเพจไหมมี pagination ไหมไม่ไม่ไม่ต้องมีก็ได้นะครับ โอเค ตรง query นะครับ ก็คือเราจะเลือกอะไรมาแสดงนะครับ เลือก last product มาแสดงในกรณีที่เรา add สินค้าเข้าไปใหม่เนาะ หรือว่า เลือกจาก product category เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าของผมมีหมวดหมู่เดียวเนาะ ผมก็ไม่รู้จะใส่อะไร <laughs> ก็เป็นแบบนี้นะครับ order by นะครับ ก็เลือกเป็นแล้วแต่นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น random นะครับ มันจะได้เลือกมา avoid duplicate ก็คือมันจะไม่ซ้ำกันนะครับ เลือกตรงนี้ด้วย ที่จริงก็ถ้าสินค้าเยอะๆมันก็ถ้าแต่ละหมวดหมู่หรือว่า random มามันไม่น่าจะซ้ำกันอยู่แล้วเนาะ ในส่วนของสไตล์นะครับ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ column gap นะครับ ตรงข้างๆเนี่ยเราลดลงนะครับ ภาพก็จะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ row gap อะไรพวกนี้นะครับ title นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนสีฟอนต์ได้นะครับ เป็นสีนี้ สีนี้นะครับ อะไรแบบนี้นะครับ ก็ก็ค่อนข้างปรับได้ละเอียดนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองเล่นดูเนาะ แล้วก็ อ๋อ ในกรณีถ้าเป็นแบบนี้มันจะห่างๆนะครับ ส่วนของข้างบนเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ไปปรับที่ Advanced นะครับ ตรงนี้ก็คือ top นะครับ top margin เนาะ ตรงนี้ก็กดเบรกไปก่อนเนาะ top นะครับ ผมต้องการให้มันขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็ เห็นไหมครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เราระยะห่างระหว่างตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ อีกอันนึงนะครับที่เราจะมาใส่อย่างอันนั้นนะ หรือว่าถ้าสมมติว่าอันนี้มันโอเคแล้วเนาะ เราก็กด duplicate นะครับ แล้วเราก็ลากมาวางได้นะครับ เวลาลากก็ลากตรงดินสอเนี่ยนะครับ ลากมาวางข้างใต้นะครับ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ไม่ใช่ Product แล้ว ตรงนี้เป็นบล็อกเนาะ จากนั้นนะครับก็ไปเลือก คอนเทนต์มาใส่เนาะ โพสคอลัมน์สามคอลัมน์นะครับเนี่ยเราก็กำหนดได้เห็นไหมครับอันนี้ไม่มีภาพ Feature Image ใช่ไหมครับเขาก็จะขึ้นแบบนี้มา แต่ว่าถ้าไหนมี Feature Image เขาจะขึ้นแบบนี้มานะครับโพสเท่าไหร่อะไรเงี้ย Image Position เป็นยังไง Image Size เท่าไหร่ดีอะไรเงี้ยเอาหนึ่งร้อยห้าสิบสิ มันก็จะไม่ค่อยแตกต่างนะครับอันนี้เราก็สามารถเลือกได้ Image เลข เนี่ย ครับลองปรับเล่นดูได้นะครับว่าเราต้องการให้มันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ น่าจะมีคอลัมน์แก็บด้วยนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ มาเนี้ยเราสามารถปรับได้นะครับตัวของ Elementor เนี่ยก็ ใช้ได้ค่อนข้างละเอียดมากๆนะครับแล้วก็ทำได้ดีผมเองก็ยังใช้ไม่หมดเลย ก็ลองลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวลองอัปเดตดูนะครับแล้วก็ไปดูว่ามันเหมือนของเราไหมแต่ถ้าจริงๆแล้วนะครับอยากจะให้แนะนำก็คือว่าถ้ามีเวลาว่างเนาะ ดึงตัว template มานะครับดึงตัวของ template มานะครับแล้วก็เอามาเอามาแกะดูว่าแต่ละอันใช้ยังไงนะครับเราก็จะ ใช้งานได้คล่องเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับเขาก็ มีสินค้ามานะครับต้องการแบบไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพื่อนๆลองใช้งานดูนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเขามีเยอะมากนะครับแล้วก็ถ้าสอนกันนี่ก็น่าจะต้องผมว่าตอนแรกว่าจะทำเป็นทีละตัวเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆสอนดูแล้วก็เพื่อนๆเดี๋ยวลองติดตามดูนะครับก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นใช้ทีละอย่างเลยเนาะ โอเคขอบคุณมากนะครับติดตามกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ